กราบสวัสดีนะเพื่อนๆทางช่อง Coins Channel นะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับวันนี้เราก็จะมีธนบัตรนะครับที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้านะครับที่จะมาให้ข้อมูลนะครับกับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ว่าธนบัตรชนิดนี้นะครับมันก็จะมีหมวดเลขหายากกันด้วยนะครับซึ่งถ้าท่านไหนที่มีธนบัตรชนิดนี้นะครับเราพอ อ่าพอเขาโครงว่าตัวเองเนี่ยสะสมไว้อยู่นะครับหยิบตามขึ้นมาดูเราได้กับอ่ากับทางช่องเราได้เลย นะครับโดยเลขหมวดอันนี้นะครับก็จะเป็นหมวด ยี่สิบเก้า เค นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับของในหลวงในรัชกาลที่เก้านั่นเอง นะครับโดยเลขหมวด ยี่สิบเก้า เค เนี่ยมันจะเป็นเลขหมวดสองตัวซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหมวดตัวเดียวนั่นเองซึ่งหมวดสองตัวเนี่ยถือว่าเป็นหมวดหายากนั่นเอง โดยนะครับด้านหลังเนี่ย สังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเป็น ช้างนะครับลักษณะของอ่า เรียกว่าอนุสาวรีย์นะครับช้าง ของนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง ซึ่งในวงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าธนบัตรแบบช้างแดงนั่นเองเพราะว่าลักษณะนะครับ เป็นแบงค์ร้อยนะครับที่มีลักษณะสีแดงซึ่งก็เป็นอาถือว่าเป็นปกตินะครับของ ธนบัตรนะครับในช่วง ธนบัตรของ เรียกว่าธนบัตรไทยดีกว่านะครับเพราะว่านะครับแบงค์ยี่สิบนะก็จะเป็นสีเขียวนะครับแบงค์ห้าสิบก็จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มาเป็นสี สีแดงก็คือแบงค์ร้อยนะครับแล้วก็แบงค์พันสีเทานั่นเองประมาณนั้นเลย นะครับ โดยลักษณะของแบงค์แบงค์ร้อยนะครับ ของใบนี้นั่นเองรุ่นนี้ชนิดนี้นะครับ มีช้างของสมเด็จพระนเรศวรข้างหลังก็คือ วงการนักสะสมเขาจึงเรียกกันว่า ธนบัตรช้างแดงนั่นเองโดยนะครับเลขที่หายากก็คือเลข นี่นะครับสามเก้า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 นะครับก็คือมีเลขเก้าทั้งหมดนะครับ หกตัวด้วยกันเลยนะครับแต่ถ้าเลขเก้าทั้งหมดเลยเนี่ยยิ่งจะหายากยิ่งกว่านี้อีกนะครับแล้วก็อย่างที่เคยพูดไว้ต้นคลิปก็คือเลข คู่หน้านะครับสองตัวนั่นเอง อ่า ส่วนรายละเอียดนะครับเพื่อนๆก็นะครับเป็นธนบัตรที่คล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับดูเราดูกันแค่เลขหมวดซะส่วนใหญ่ นะครับอย่างอื่นเนี่ย ค่อยว่ากันที่หลังนะครับ ซึ่งมันก็จะมีแบบแปลกๆแบบหายากต่างๆนานาแล้วก็ให้เพื่อนๆแอดไลน์แอดเข้ามานะครับ เพื่อนะครับสอบถาม ว่าธนบัตรชนิดนี้นะครับมีการเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมกันหรือเปล่านั่นเอง นะครับ ส่วนใครที่มีนะครับก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับธนบัตรที่เป็นเลขตองแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ นะครับติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับใครที่มีธนบัตรช้างแดงแบบนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!